โอ้ย
ทานข้าว
เฮ้ย
อะไรนะครับ
พี่ทานข้าวเย็นหรือยังคะ
ยังเลยพี่กำลัง ลดน้ำหนักกันอยู่ก็เลยเนี่ยตอนหนึ่งมื้อเนี่ยกินแค่ขนมปังคนละแผ่นครับ
ใช่ใช่ช่วงนี้ลดลดน้ำหนัก
อันนี้จริง ๆ ครับ
ใส่นมข้นด้วยไหม
ผมนี่เหลือเหลือเจ็ดแปดแล้วนะพี่ผมอะ จริง
ครับ
จากเจ็ดเออจากแปดสิบ
ก็คือวิธีลดง่าย ๆ ก็คือเนี่ยครับ
กินน้อยลง
อืมเฮ้ยน้องหมาน่ารัก
พี่โคตรเหม็นเลยอ่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
เออ
กิน
ตัวไหน
ขนมกับ
อืม ตัวเนี้ย อื้อหือ
กูอะต้องฉุดไม่ใช่
มาสั่งขี้มูกใส่ด้วย อืม
วันนี้ไปทำอะไรมาบ้างครับ
วันนี้หนูไป ขึ้นเวรแล้วก็ไปทานข้าวกับแม่ที่ ร้านเนื้อนุ่มค่ะ
อืมครับผม ก็
ใช่
ก็ ฟิลเตอร์มึงอะ
เอ้ย
อาจจะได้อยู่แต่ว่าคืออ่ะออฟลงกิโลละเกือบสิบนะเนี่ย
อืมใช่
ภายในภายในภายในแค่ไม่ถึงสองอาทิตย์กันเราลงกันเกือบสิบกิโล
ไปเตะบอลใช่ไหมคะไปเตะบอล
ก็ดีหน่อย อะไรนะครับ
ไปเตะบอลมาใช่ไหมคะน้ำหนักถึงลด
เปล่าครับ เรา ลดการกินข้าวอย่างเดียวเลย เพราะว่าต้องบอกว่าคือ
อืม
อันนี้อันนี้เข้าโหมดจริงจังนะก็คือว่า ออฟ เหมือน คือมีของกิน แต่ทำตัวเหมือนอดอยาก ใช่ป่ะเอาอันนี้จริงป่ะยอมรับป่ะล่ะ
ครับ ครับ
คือ เราเปิดข้าวใหม่แล้วไม่ไม่ยอมคืออิ่มมาก คือเรากินกันพอมื้อหนึ่งสามจานปุ๊บเรายังยัดเข้าไปแล้วก็บอกว่า ไม่ไหวแล้วว่ะ แต่เราก็ยังยัดกันอยู่ จนถึงตีสี่ตีห้าเพราะว่ามื้อที่ก่อนเราลดกันอะตีห้าเรายังกินข้าวกันอยู่
อืม ครับ
ก็เปลี่ยนเป็นว่า เลิกให้หมด
ใช่
เพราะว่าด้วยด้วยผมว่ามันเป็นความตกใจของการชั่งน้ำหนักด้วยแหละพอชั่งน้ำหนักปุ๊บมันมันเป็นเท่าไหร่นะ มันเป็นมันเป็นมันเป็นแปดหกเงี้ย
แปดสิบแปดสิบหก จากตอนนั้นก่อนจะเข้ามาทำ
อืม
เจ็ดสิบ
ก็เลยแบบ
หกหกเก้าจะด้วยซ้ำอ่ะตอนนั้น
ก็เลยก็ก็เลยต้องแบบว่า เอาเว้ย มันเหมือนชั่งน้ำหนักเองตกใจ ไอออฟก็จากที่เดินกินไปเรื่อยก็กลายเป็นว่า เออ อืมพอถึงเวลากินข้าวมันไม่เดินเข้ามากิน
ครับ
แล้วพอถามว่าเอาแล้วมันไม่หิวทนได้ มันก็บอกว่า พี่ผมลงหนึ่งโลแล้วครับ มันจะชอบยกหัวเงี้ยพี่ผมลงหนึ่งโลแล้วครับ แล้วก็มาเจอกันพี่ผมลงอีกโลครับ พี่ผมลงอีกโลแล้วครับ ก็จนเนี่ย เท่านี้ก็ผอมลงกันหน่อย
พี่นะคะเมื่อเมื่อไลฟ์แรกที่เราเคยเจอกันนะคะคือหนู
ครับวันแรกที่เราพบกันครับผม
คือหนูอะอยากฟังเพลงไม่บอกเธอแต่ว่าพี่ออฟเขาร้องไม่ได้แต่คนในไลฟ์บอกว่าพี่ร้องเพราะมาก
อืม
ได้จะบอกตอน
เดี๋ยวให้พี่ออฟเขาดีดกีตาร์ให้แล้วก็ให้พี่
โอ้ยอย่าครับ เดี๋ยวเพลงที่ผมร้องดีๆมันจะแย่ขึ้นครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คือ
เอาเอาพี่ดีดเลยพี่ดีดเลยอ๋อเออลืมไปมือ
คือต้องเป็นว่า ไม่ได้ก็คือ
อ๋อผมจำคอร์ดไม่ได้
อ่า คือคือร้องเบาๆดีกว่า
จำคอร์ดไม่ได้
แต่บอกตอน
เอาเสียงไหนครับผม
เอาเสียงพี่เลยค่ะ
เสียงพี่พี่ก็ยังไม่รู้เสียงตัวพี่เองเลย
โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยตูด
มันมี
พี่
มันโคตรเหม็นน่ะจริง
โอ้ยเนี่ยมันเป็นแบบกลิ่นแบบไปหมักน้ำ อือหือ
อื้อหือ
อ่ะ
อืมกลิ่น
กูยอมไม่กินละหนึ่งแผ่นอ่ะไปกินไปอ่ะไม่กินด้วยเว้ย
ประมาณน้องหมาน่ารักมากเลยนะคะ
แล้วมันชอบหันตูดให้กล้องไม่รู้เป็นอะไรตัวเนี้ย
รู้มุม เอาเอาเสียงผมก็ยังไม่รู้เสียงผมเองครับผมที่ร้องเพลงทุกวันนี้ก็ยังโดนคนด่าอยู่ มีเสียง แหลม กลาง ต่ำใหญ่
เอาเสียงเอาเสียงต่ำ
ใหญ่เหรอ อ๋อโอเค
เสียง
โอ้
แต่บอกตอน นี้ไม่รู้จะเล่าไปหรือไม่
ทำไมวันนี้กูร้องเพลงไม่ดีวะ
ดีดีดีแล้วดีดีดีแล้ว
ไม่ได้ร้องเพลงนานครับผม
วันนี้ ร้องดี ผมจำคนไม่ได้
แต่บอกตอน
เขินว่ะ
นี้ไม่รู้จะเล่าไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนี้เธอว่าไม่ใช่
กูปกติก็ไม่ได้เขินนะแปลกว่ะ
เขิน
จะเป็นแบบ นี้
โอเค
เดี๋ยวผมตามไปกินเย็นตาโฟก็ได้พี่ อะไรแต่ผมอยู่ได้ตรงเนี้ยจริง
แต่บอกตอน
เสียงปกติผมคืออะไรผมยังไม่รู้เลย มา one two three
แต่บอกตอน
บอกตอน
นี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นและเธอตอบมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
ทำไมมันเป็นเสียงเล็กใช่
เท่เท่ไม่ต้องร้องดัง
เพราะมากเลยค่ะแล้วก็น้องหมาน่ารักมาก
ได้ครับน้องกระต่ายก็น่ารักเหมือนกันครับผม
ค่ะสีเหมือนกันเลยค่ะหมายถึงว่าน้องหมาก็สีขาว
นี่เรามีเด็กขาดสารอาหารอยู่ข้างหลังนะครับ
นี่คนนี้ชื่อบ้องนะนี่ที่เขากอดอยู่เนี่ย
จริงเหรอ
ชื่อบ้อง
อืม
แล้วน้องคนข้างหลังชื่ออะไรคะ
ไปครับ
ไอ้นี่ชื่อสไปซ์ชื่อสไปซ์
น้องเจไฟยังเป็นแบบเด็กน้อยอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ช่วงนี้ตากแดดนานไปหน่อย
ครับ นานแต่แดดเดียว
อืม
พรุ่งนี้ว่ายน้ำครับพี่
ตากแดด
อืม
อ่า
น้องสปายช่วงนี้ขาดน้ำอันนี้เข้าโหมดจริงจังนะครับผมคือปากแห้งขาดน้ำนะครับน้ำคือด้วยด้วยด้วยแบบว่า
ซนอย่างเดียว
พอเรามีแต่น้ำอัดลมก็กินกันแต่น้ำอัดลมทำไมวันนี้ปลาไม่กินอ่ะ
กินพี่
ไหนอ่ะ
อย่า
มีเพลงอะไรให้ให้ร้องกันไหมครับร้องเบา
วันนั้นพี่บอกว่าพี่จะไปฝึกร้องเพลงตีหนึ่งที่คูเมือง ยังไม่
ตีหนึ่งไอ้เข้ามาในยังเออไอ้ยังบอกเหลือใจ
โอ้โอ้โอ้
คอร์ดไหนวะ
ๆไม่รู้
ตีหนึ่งไอ้เข้ามาคูตีหนึ่งไอ้เข้ามาคูเมืองตีหนึ่งไอ้เข้ามาในเวียนโอ้โอ้ไอ้ยังนี่คอร์ดไหนวะ
คือเมื่อ โอ้โอ้
ต้องไปหาก่อนไม่งั้นมันจะวนอยู่อย่างเงี้ยอีก
ไอ้เข้ามาใน เวียนโอ้โอ้ไอ้ยังบอกเหลือใจแน่แต่เปิดเธอไปดูในไลฟ์หรือในสตรีมที่เขาโชว์กันมีคนส่งของขวัญเอาไปให้เธอถึงมากมายส่วนไอ้คนอย่างฉันไม่มีอะไรได้นะไง ได้ อืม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  อืมแน่
ตีหนึ่งพี่ก็รอน้องอยู่ บ่ายโมงพี่ก็รอน้องนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ต้องน่ารักอะ
ทำไมแขนใหญ่ทำไมขาโตทำไมอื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 มอะไรวะร้องไงแล้วลืมแล้วเพลงเนี้ย โอ้ยปวดแขน
พี่หิวข้าวเหรอ
หิวมากครับเดินมาชวนมากินข้าวอยู่ครับ
จริงนะพี่ เอาตรงๆเลยนะ
อืม
อะไร
ผมอยากกินเย็นตาโฟ
ไม่แล้วคิดดูเย็นมึงแอบกินมายังอ่ะ
ยัง
เย็นตาโฟนี่คือพิเศษปลาหมึกด้วยนะ วันนี้คือเย็นตาโฟพิเศษปลาหมึกแล้วก็ยังมี ข้าวของเมื่อวานเหลือเพราะว่าเมื่อวานเราอดทนไม่กินกันมันแช่ตู้เย็นอยู่แต่ว่าวันนี้
โอ้ยหวานเลยอย่างนี้
ใช่
เราจะไปเก็บมัน ไม่เป็นไรนี่ยังไม่ดึก
กินสักนิด
ไม่นี่เราก็กินให้หมดอืมแต่ว่าพรุ่งนี้ค่อยกินน้อยๆอืมปกติกินข้าวดึกไหมครับ
ไม่ดึกค่ะ ไม่ถ้าหลังสองทุ่มก็ไม่กินละค่ะ
อืมดีจังเลย โอ้หลังสองทุ่มเนี่ยพวกผมกำลังเริ่มมื้อที่ห้าหกเจ็ด
หิวโหย
อยู่โหยเลย
เพราะว่าทำงานกันหนักเลยใช่ไหมคะยุ่งยุ่งใช่ไหม
เปล่าครับ ว่างจัดเลยมีเวลากินข้าวเยอะครับ
นั่งเล่น
อืม
เมื่อกี้พี่โยนขนมปังไปให้ใครคะปลาเหรอ
โยนทำหล่อไปงั้นนะครับผม
สร้างภาพแบบสร้างภาพ
ข้าวตกอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเดี๋ยวเดินไปเก็บกิน
ปกติ
เดี๋ยว
เออ
หน้าทำเพจสร้างภาพนะ
ใช่เฮ้ยเดี๋ยวผมจะทำเพจสร้างภาพอยู่จะทำหลายทีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวทำกวนๆตลกๆกันเนี่ยอืมต้องสวัสดีเพื่อนๆอีกทีด้วยนะครับยังไม่ได้สวัสดีเพื่อนๆเลยสวัสดี
เออ
พี่พี่
น้องด้วยสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ เอาแล้วพรุ่งนี้ไม่ทำงานเช้าเหรอครับเนี่ย
พรุ่งนี้เวรบ่ายค่ะ
อืมพรุ่งนี้เราก็เว้นบ่ายเหมือนกัน พรุ่งนี้ก็คือเราจะเริ่มผมก็บอกว่าเดือนหน้าเราจะลุยทำงานสุดๆผมเลยเร่งเป็นว่าเอ้ยเราก็เริ่มพรุ่งนี้เลยก็ได้นี่หว่า
จริงเหรอ
พรุ่งนี้ก็จะเริ่มเริ่มแบบว่าถ่ายนู่นถ่ายนี่เล่นกันหน่อยครับผม
ใช่
อย่าลืมติดต่อ
แบบ
แต่แต่แต่เมื่อวานน่ะ
งานไป
ก็คือผมอะเสี่ยงชีวิตมากอะกับ
อืม
รถคันนั้นอะ
โอ้ใช่ครับ
พี่ขับโอ้โห
สบาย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 ไม่ไอไออันนี้อันเนี้ย
รอบรอบพื้นที่
ผมว่าคันนี้มันยังไม่เร็วมันเป็นรถเด็ก
ปกติ
เจ็ตสกียังน่ากลัวกว่า อืม เจ็ตสกีตอนนี้พังหมดแล้วครับผม
อืมเพราะว่าเล่นเมื่อวาน ที่
เปล่าครับเพราะว่า ไม่รู้ใครเล่น
ใช่
<laughs> ไม่รู้ใครเล่นครับเจ็ตสกีพังทุกคันครับตอนนี้ ก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นขี่เจ็ตสกีนะพูดถึงเพื่อนๆนะพังหมดแล้วทุกคัน
ครับ
พี่นั้น
จริงๆเจ็ตครับผม
ได้พักผ่อนบ้างไหมคะได้นอนบ้างไหมคะ
ได้ครับผมได้เดินการการการไม่หลับไม่นอนของพี่เนี่ยคือการ พักผ่อนเราจะเดินไปเดินมา
หกวันแล้ว
หกวันแล้วครับ
<laughs> จะเข้าหกวันแล้ว
เป็นหกวันที่เป็นปกตินะครับผมเพราะว่าถ้าเราไปไปฝืนนอนนะทรมานกว่าแบบที่ผมบอกมันมันแล้วแต่คนการใช้ชีวิตแล้วแต่คนเนี่ยผมของผมนี่เป็นไม่รู้ว่าร่างกายมันทำด้วยอะไรคุณหมอพอจะบอกผมได้ไหมครับผมเนี่ยยิ่งไม่นอน ยิ่งสดใสก็ดูผมดิเนี่ยคือการไม่นอน
ไม่นอนเลย
หกวัน
หรือว่านอนน้อยเฉย
ไม่ไม่ครับผมไม่ไม่นอนครับหกนอนหกวันนี่คือ
ไม่ไม่นอนเลยหกวันน่ะ ไม่นอนเลย
ๆจริงเหรอ
เรียกว่า ไม่นอนเลยแต่พอพอยิ่งไม่นอนนะครับสุขภาพยิ่งแข็งแรงแล้ว
หนูไม่เคยเจอมาก่อนเลยอะค่ะ
มันมันแปลกมากมันมันเป็นแล้วแต่คนครับอันนี้ก็คือต้องบอกว่าไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องเล่นแล้วก็ไม่ใช่เรื่องให้มองเป็นเครียดผมบอกว่าร่างกายของมนุษย์คนเราไม่เหมือนกันเนื่องจากว่าพอผมเนี่ยเหมือนเหมือนว่างหน่อยช่วงนี้เป็นช่วงพอว่างปุ๊บเนี่ยในหัวมันเลยแบบ แล่นยิ่งกว่ารถพอมันแล่นปุ๊บมันก็เลยกลายเป็นว่า หลับไม่ได้อย่างน้อยก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มทำงานกันจะเริ่มตากแดดกันหน่อยเผื่อว่าพอตอนเย็นปุ๊บจะได้รู้สึกว่าแบบเฮ้ย เฮ้ย ขี่อะไรต่อดีวะ
แล้วพรุ่งนี้กี่โมง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เริ่มกันเดี๋ยวพี่พี่เริ่มเร็วหน่อยเราก็คือคึกคักเลยพอบ่ายสองปุ๊บคึกคักเลยตากแดดกัน สุดๆไปเลย อืม
รู้สึก
ใช่ครับเนี่ยครับพอพอ ไม่ตากเอ้ยพอไม่ไม่หลับไม่นอนก็คือสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ หน้าตา สดใสขึ้น
สดใสแล้วก็หล่อมาก
อืม โอ้ยขอบคุณมากครับไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องดีนะ
คิดดูถ้าผมไม่ไม่นอนไม่นอนแบบพี่อ่ะ
ตายหาหน้าโทรมหน้าซีด
ก็คือ
สภาพเดินไม่ไหว
เต็มหมดอะสิวอะเต็มหน้าเลยอะผมอะ
อืม อืมอืมอืม แล้วแต่คนแล้วแต่ร่างกายคนนี่มันเป็นโดยแบบร่างกายมันประจำไปละ
อืม
อืมครับผมไม่น่าห่วงผมรู้สึกว่ากลายเป็นพอตอนเนี้ยสุขภาพดีมาก ทำงานเนี่ยครับป่วยของผมอ่ะเมื่อไหร่ที่รู้ว่าทำงานปุ๊บร่างกายมันจะแบบว่า อื้อหือไม่ไหวครับผม
อืม
อืมแต่ไม่ต้องเป็นห่วงขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแต่ว่า ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมเพราะว่าเป็นเรื่องปกติของร่างกายกับผมอะไรเงี้ยอืมขอให้ทุกคนน่ะมีความสุขเจอแต่สิ่งดีๆอืม
ไม่ต้องห่วงฉัน ไม่ต้องห่วงฉัน
ไม่ต้องห่วงฉัน
ไม่ต้องห่วงกัน
ไม่ต้องห่วงกัน
ไม่ต้องห่วงฉัน
แล้วไม่เธอต้องมาบอกว่า
บอกเธอทำไมต้องห่วง
ต้องมาบอกว่าเธอ
ฉันไม่ได้อยากเป็นตัวถ่วง
รู้
ไม่ต้องห่วงฉัน นี่เป็นไงได้แล้วเคาะได้เพลงไม่ต้องห่วงฉัน
ไม่เรียกว่าได้เพลงได้ท่อนเดียว <laughs> อืม
แต่ว่ายังไงก็เพราะอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นเสียงกีตาร์หรือว่าเสียงคนร้องทั้งสองคนเลย
เอาจริงๆไหมน้องก็แกล้งชมเก่งมากเลยนะ
อืมใช่
ไม่ได้แกล้งชมหนูชมจริงๆค่ะ
รัก ใจดีใจ ดีใจมากได้ได้ได้รู้จักน้องๆออฟก็ได้พาเจอรู้จักน้องๆอีกมากมาย น่ารักน่ารักทุกๆคนอายุเท่าไหร่นะครับผมลืม
อายุยี่สิบสามค่ะ
อืมเท่าๆเราเลย อืม สิบปี
ก็ไม่เหมาะกับพี่หรอกพี่
ครับผมใช่ผมรู้ผมรู้ตัวครับผมแก่แล้วครับผมว่าแกล้งทำตัวตลกนี่อะไรจริงๆผมว่าแก่แล้วครับผม
ก็ <laughs>
ก็แก่แล้วครับอยู่กับอยู่กับเด็กๆไปนั่นแหละมีความสุขใช่
ครับ
อยู่กับเพื่อนๆ ไอออฟมึงว่ากูแก่มึงรู้ไหมเนี่ยคนดูพวกเราเนี่ยเท่าไหร่
นะ
สองเท่านุ้ย
เฮ้ย ผมก็
ไม่เอ้ยนะเว้ยยี่สิบสามคนดูคุณอยู่เนี่ยสี่เท่านะเว้ยยี่สิบสามสามสาม
ก็สามสามทศวรรษอ่ะ
สี่ ห้า
มีสามถึงสี่ทศวรรษ
โอ้ย
ก็ถามว่า
สี่ห้าเท่านะเว้ยเออ
อย่างน้องคิดดู
แต่ผมยี่สิบสามก็คือเหมือนเหมือนคนผมอ่ะ
อ่ะ
เหมือนคนอายุสี่ห้าสิบอะตอนเนี้ย
ไม่มึงมึงมึงเป็นเบนจามินไงเคยดูหนังเรื่องเบนจามินปะ
ทำไม
คือเกิดมาปุ๊บแก่ก่อนแล้วค่อยๆเด็ก จริงๆเคยถามถามเพื่อนๆดิเรื่องเบนจามินอ่ะคือไอ้ออฟแบบเกิดมาปุ๊บเนี่ย แก่ก่อนเลย
ครับ
เนี่ยก็พอมึงมาอยู่กูสี่เดือนหกเดือนเนี่ยหน้ามึงเด็กลงละ
แล้ว จะค่อยๆเด็กอ่า
ใช่ใช่แล้วแต่ว่าข้อเสียคือพอมึงพอมึงอายุเยอะมากตัวมึงจะเล็กแล้วก็คือไม่มีแรงแล้วมันจะตัวเล็กลงอืม
ทำไม
เอาก็มึงค่อยๆพอแก่ปุ๊บมึงจะเด็กลงเออ
แล้วแล้วอันจะเล็กลงไหมพี่
ไม่เหลือ <laughs> เนี่ยด้วยเกิดมาก็ไม่มีอยู่แล้ว
<laughs>
เออเอาเอาหนังเอ้ยหนังเรื่องเบนจามินดีมากเคยดูไหมครับเกิดไม่น่าทัน
แล้วก็ไม่มีเลย
หนูไม่เคยดูค่ะ
ลองดูลองดูครับหนังหนังเรื่องเรื่องเบนจามินนะครับก็ลองไปเปิดดู
โอเค
น่าจะ ผมว่าไม่หรอกครับแบตเตอรี่คุณใกล้จะไปละ คือเบนจามินเนี่ยเพื่อนๆบอกเคยดูหนังดีหนังดี เบนจามิน
เดี๋ยวลองไปดูค่ะเพราะว่ากำลังหาหนังดูเหมือนกันไม่ค่อยได้ดูหนังเท่าไหร่
ได้ครับลองดูเดี๋ยวนี้นะครับผมก็ไม่ต้องดูเต็มเรื่องก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเบื่อดูสรุปก็โอเคเลย
ไม่ไม่ คือ คือมันเป็น เหตุเพราะว่า หน้าตาผมแก่ก็เลยแนะนำน้องเขาไปดูหนังนี้
ใช่ไม่คือออฟก็ลองมาดูเผื่อเป็นงั้นจริงๆ
ครับ
เกิดมาปุ๊บแก่ก่อนแล้วค่อยเด็กๆเอาไหนดูดูหน้าเลยเนี่ยดูห่างกันสิบปีเป๊ะเลยดูดิ
เออ ลำบากวันนี้ไม่ต้องเล่นเกมไปหาดูหนังดูดีกว่า
อืม
เบนจามินมีมีมีไหมในในนอฟอ
มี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 ไม่ดูดูไม่แน่ใจว่าอยู่ในไหนนี่แต่ว่าแต่ว่าดูในสรุป TikTok ได้เลย ดูสรุปดีกว่า
ได้ได้
สมองพวกเราไม่ไหวแล้วดูเลยยาวๆนี่เปิดหนังดูจบไม่ได้ไม่ได้เพราะว่า
เออ สมาธิสั้นแล้วผมเนี่ย
ก็เรามันสั้นหมดอ่ะมันก็เลยแบบยากอืม
ใช่
นะครับอืมแต่ก่อนผมก็มีแว่นแบบคุณหมอนะครับ
แล้วตอนนี้แว่นไปไหนคะ
หายหมดครับผม
ทำไมมันแตกอะคะ
ใช่ครับมันหายหมดครับก็เก็บวางไม่ดีเล่นกีฬานู่นนี่ครับผม
ไปเตะบอลมา
แต่ก็ดีครับพักสายตาเนี่ยแบบไม่ต้องใส่แว่นก็ ก็ดีเหมือนกันครับผม
มองเห็นใช่ไหมคะ
อืม
แต่ถ้าหนูไม่ใส่แว่นหนูจะมองอืม
อะไรนะครับ โอ้เห็นครับสว่างขนาดนี้เห็นแน่นอนอยู่แล้วครับผม อืม
ตกเนี่ยผม
น่ารักทั้งสองทั้งสามคนเลย
นั่ง
ตรงนั้นแสงตกใช่ไหม
เออ ง่ายเห็นไหม ก็ตกเหมือนเดิมแหละ
<laughs> ไหนเพื่อนๆวันนี้ไปทำอะไรกันมาบ้าง คุณหมอพูดเพราะจังใช่จริงๆเราสองคนก็พูดเพราะครับแต่ว่าพอออกกล้องแกล้งพูดไม่เพราะ
ใช่
อืม
ก็ถ้าชีวิตจริงก็สวัสดีครับ
ผมเดี๋ยวผมนี่เจอคุณอ๊อฟครับ
ครับ ก็เน็กทานข้าวแล้วยังครับ
ผมก็ว่าจะไปรับประทานอาหารอยู่ก็เลยอยากมาอัญเชิญคุณอ๊อฟไปไปเราไปอุ่นเย็นตาโฟกินกันเพราะผมอาจจะขอกินตัวที่เป็นเครื่องพิเศษละกันผม
ก็เชิญอ่าคุณเฟิร์ส
คุณเฟิร์สก็ไปกินอ่า
ก็ไปหาธงหาถ้วยล้างจานล้าง
หาถ้วยล้างจานอะไรมากินได้นะครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยวเราสองคนก็จะไปอุ่น อ่าอาหารมื้อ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 ค่ำ
ค่ะ
แต่ตอนนี้แบตโทรศัพท์ไม่ไหวแล้วครับ
ครับผมแต่แบบตัวยังหวานอยู่นะครับผมเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่ครับผม
โอ้ย
ไม่มีหลายเสียงเลยค่ะ หมายถึงว่าฟัง
ใช่ฮะ ถ้าเอาจริงๆเลยไหมเอาจริงๆมันเป็นประมาณนี้เสียงประมาณนี้ถ้าคุยแบบจริงจังเลยเข้าโหมดแบบว่าจริงจังคุยทุกๆวันในแบบว่าปกตินี่แหละ แต่พอทำงานก็เนี่ย อัตโนมัติ
ใช่
มันก็จะเป็นแบบนี้พอทำงานปุ๊บก็จะเฮ้ย เฮ้ยมันแบบนั้นไม่ได้นะอื
ใช่ใช่
มแต่ว่าถ้าพอใช้ชีวิตจริงก็
ก็
ฮึบก็คุยปกตินะครับผม
ครับ
อืม
อาจจะไม่ขนาดนั้นอันนี้ไม่ปกติแต่ก็คือแบบเสียงแบบต่ำๆอะไร
แต่ว่าตั้งแต่ไลฟ์มาไม่มีคำหยาบกับหนูเลยทั้งทั้งสองคนทั้งสามคนเลย
ครับผมก็ถ้ามีก็เดี๋ยวโดนเพื่อนๆด่าครับไม่ได้
น่ารักมาก
ก็ผมเข้าสู่ระบบการดัดสันดานมาแล้วครับ
ครับ อันอันอันนี้พูดจริงนะครับผมอ่าคุณออฟได้เข้าสู่ระบบการดัดสันดานแล้ว
ครับ
ปรับตัวอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ ตอนนี้ก็เข้าเดือนที่สี่แล้ว
ใช่แต่ว่าต้องบอกว่าช่วงแรกปรับจริงนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับเผื่อเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆ ไม่เชื่อ ปรับกันจริงจังนะครับ <laughs> ปรับกันจนอ่าเอาดีกว่าเดิมมั้ยล่ะ
ใช่ ดีขึ้นดีขึ้น
ก็ดีก็ดีการการพูดจาที่แบบดีตัวผมเนี่ยกลายเป็นบางทีลืมตัวไปไปพูดไม่ดีบางติดไอ้เฟิร์ส
ฮะ
อืม
ผมผมเกี่ยวอะไร
อืม เฮ้ยกูซื้อฟันยางมาให้พ่อมึงแล้วนะเว้ย อื
<laughs>
มพูดจริงเอาให้ไปต้มแล้ว เดี๋ยวต้องใส่กันสักหน่อย
ก็คือ เดี๋ยวพี่พี่พี่ก้าก็ลงนวมกับผมอ่ะพรุ่งนี้
เออ
โอ้ยรู้เลยใครใครหลับ
เออ
ฮะ
รู้เลยใครหลับ
เฮ้ย ไม่แน่แล้วตอนเนี้ย เคยเห็นแล้วดิตอนลงตอนนั้นอ่ะ
หืม
ลงผมลงแล้ว
ผมยังยังยังไม่เห็นพี่ก้า
กับผมยังเหรอ
ลงเลย ยังยัง
เฮ้ยต้องมาถ่ายเบส
วันนั้นวันนั้นจมูกแตก
<laughs> เรื่องผม
ปากก็แตก
ช้ำในช้ำใน
เออ แล้วกูอะไรเหี้ย
<laughs>
สวัสดีครับผมคุยนอกเรื่องกันอีกแล้วอืม
ไม่แต่ช่วงเนี้ยผมไม่เล่นแล้วมวยอ่ะผมจะไปเตะบอล
อืมอืม
คือช่วงนี้ก็พี่เห็นไหมผมก็เตะบอลอย่างนี้
อืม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 
แล้วไป
เรามีฟุตบอลด้วยเหรอวะ
ฮะ ไปเล่นนู่นสนามนู่นใช่
อ๋อเรามีอยู่แต่มันหายไปไหนหมดไม่รู้ลูกบอลลูกบาสแต่ก่อนก็มีแป้นบาส
อืม
อืม วันนี้วันนี้ต้องบอกว่าลมแรงมากนะครับปลาหมึกผมเนี่ยถ้าไม่ได้ติดเต็นท์เนี่ยบินไปแล้วนะครับ
บิน
หนักมากนะครับเกือบสองร้อยโลแต่ว่ามันบินไปติดตรงนู้นเลยแรงกว่าวันนั้นอีกเพราะว่าวันนี้มันมันมันคว่ำไปเลย
ค่ะ
มันบินเลยนะพี่
ครับ
แต่ว่าบ่อเนี้ยผมไม่กล้าลงแหละ
เดี๋ยวจะ
ก็คือพี่เอาสิงสาราสัตว์มาปล่อยในนี้
อืมลงไปเถอะเพราะว่าจริงๆก็ปล่อยตั้งนานแล้ว
อืม
ปกติปล่อยตอนไม่มีคนอยู่ครับผม
พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงสัตว์อะไรบ้างคะมีอะไรบ้างในนั้น
โอ้ผมพี่ชอบกระต่าย พี่เลี้ยงกระต่ายสัตว์อะไรที่แบบน่ารักน่ารัก
อืม
กระต่ายครับพี่เลี้ยงกระต่ายเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงหนูแกรสบี้ อะไรแบบเนี้ยครับ
มี
พี่ไม่ค่อยชอบเลี้ยงสัตว์
อะไรนะครับ
พี่ชอบไอ้นี่
เลี้ยงนกไหมคะ
นกส่วนใหญ่จะเป็น ให้อาหารเป็นบางตัวที่มาเราจะมีแบบโซนที่แบบว่าข้าวเราเหลือเราก็จะมาให้ปลาแต่ผมพี่ชอบกระต่ายพี่เป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์น่ารัก
ครับ แต่ผมปลูกไอ้นี่ปลูกไอ้นี่ปลูกไอ้ต้นไม้แบบว่าผลไม้อะไรแบบเนี้ยปลูกสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยใช่ใช่
อืม อื มโอ้โหคุณอ๊อฟคุณอ๊อฟ
อะโวคาโดได้ไหม
คุณอ๊อฟอ้าวออฟก็เป็นผู้ชายออฟก็จะชอบปลูกอะโวคาโดสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช่ สตรอเบอรี่ครับ
บลูเบอรี่ใช่ไหมคุณชอบปลูก
ครับ
โอ้เป็นผลไม้ที่ดูสดใสคุณว่าเวลาคุณเดินเก็บผมเห็นคุณจะใส่หมวกกบขาวฟางแล้วก็เดินเก็บสตรอเบอรี่อื
ครับ ใช่ ก็
ม
พี่เลี้ยงงูด้วยเหรอ
ก็
ไม่มีครับผมสัตว์พวกแนวนี้ผมจะไม่ยุ่งครับอะไรที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยตัวผมจะไม่ชอบ
กลัว กลัว
ผมจะไม่ยุ่งกับสัตว์เลื้อยคลานเพราะว่าบางทีสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันสกปรกผมจะไม่จับ
โอ้โห แล้วมากระซิบใกล้จมูก
ไปเลี้ยงต้นเงินตัวทองหน่อย ไป
อืม
ครับ
โอ้ยเพิ่งกินปลาร้ามาเมื่อกี้
เดี๋ยว วันนี้พี่เพิ่งเพิ่งซื้อเพิ่งเพิ่งซื้อที่แปรงลิ้นมาเดี๋ยวเอาไปใช้ซะ
อืม อืม แล้วกูก็แกะเอง
อืม
กูก็นึกว่าของเล่นกูก่อนอะไรวะกูแกะของไก่หมดก่อนอืม
ผมก็ว่า
ไม่ใช่ละที่พี่เขาบอกว่าพี่เลี้ยงสัตว์เยอะมากใช่ไหมคะ
มีนิดหน่อยครับผมอืมแต่ว่าสัตว์เลื้อยคลานจะไม่ค่อยยุ่งครับผมงูตัวอะไรที่มันแปลกๆเนี่ยผมจะไม่ไปแตะต้องมันเนื่องจากว่าผมพวกเรารักสะอาดกันมาก
ครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
ผมไม่แตะเลยผมไม่เดินเข้าไปหาเลย <laughs> ก็คือพี่ พี่ถืออยู่ผมก็วิ่งเลยอ่ะ
จริงคือเวลาถืออะไรปุ๊บไปออฟเนี่ยหายร้อยเมตรก่อนเลยผมจะแกล้งมันหน่อยอ้าวเงยมามันเป็นล็อกตู้ซะแล้ว อืมกลัวตัวอะไรบ้างครับ
หนูกลัวงูค่ะแล้วก็กลัวแมวสีดำค่ะ
โอ้โห แมวสีดำนี่น่ารักนะครับผม
แต่ว่าหนอนไม่กลัวไส้เดือนไม่กลัวค่ะ
อ้าวก็เหมาะกับออฟเลย
โอ้ย
อื มครับผมใช่เมื่อวานก็มีเจองูอยู่ครับผม
เจองูที่ไหนคะ
แถวเนี้ยครับมีทุกวันเลยครับผม แล้วก็ก็ก็ยังอยู่แถวเนี้ยแหละครับผมคิดว่า
จริงเหรอพี่ไม่กลัวเหรอคะ
กลัวครับผมแต่ชอบแกล้งทำเป็นไม่กลัวครับ
หนูอยากเห็น
พี่เราไปกินเย็นตาโฟกันดีกว่าไหม
อืม
จะเดินมาหา
อืม
เย็นตาโฟดีกว่า
เดิมชอบมันมีเลื้อยมาบ้างส่วนใหญ่เวลาเจอ บ้านพี่จะมีบ่อน้ำที่เด็กๆเล่นใช่ไหม
อืม
เวลาเราเจองูเนี่ยเราก็จะเอางูอะปล่อยลงในโซนที่เด็กๆเล่นน้ำกัน
อุ้ย
กี่โมงกี่โมง
แล้ว ไม่มีพิษใช่ไหมคะ
โอ้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
เป็น
ไปกินเย็นตาโฟกี่โมง
เพราะว่า บางทีก็ มันมืด เราก็ไม่เห็นแล้วก็จับตัวได้ก็คว้าแล้วก็โยนลงในโซนที่ มีเด็กๆเล่นน้ำกันครับผม
อืม น่ากลัวจังเลยค่ะ
มีคนบอกว่า
อ้าว
ออฟอยากกินเย็นตาโฟแล้ว
อืม
หิวแล้วใช่ไหม
อยู่ครับอยู่
ครับผม
โอเค
เย็นตาโฟเจ้านี้อร่อยมากคุณแม่พี่ชอบไปอุดแบบไปไปซื้อ
โอ้ย
อืม อ้าวเพื่อนๆบอกไปเรื่อยเนี่ยพอผมพูดจริงก็หาพูดเล่นพอพูดเล่นบอกพูดจริง มันเป็นเรื่องแปลกอะวะโยนงูลงไปตรงโซนคนเล่นน้ำเนี่ย
อะไรนะครับ
มันเป็นเรื่องแปลกอะ
มันไม่ไม่มันไม่มีใครทำ
อืม
ใช่มันไม่มีโอ้โหหมีก็เหม็นเนี่ย โอ้โห
ไอหมีคือเป็นไต
ใช่เหรอพี่
เออ
เอ้ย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 
นี่ไง
อืม
ผิวขาวเลยค่ะผิวขาวมากเลย
ครับ ครับผมใช่
ภาพเธอยืนมอง
นั่นแหละถ้าพอ
ถนนยังจ
หลับนอนปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะ ดูหมองคล้
ไม่รู้
ำ ฝันไป
ำวนแต่งเพลงมาแต่งเพลงอะสมมติเรามองเรามองงี้ปุ๊บแล้วเราก็แต่งเพลง
ที่ตรงนี้ ต่อ ส่วนเธอนั้น ฉันขอว่าฟ้าและฝนตา ดูแลเนี่เป็นไง
ขอคอร์ดเพราะๆหน่อย
ฮะ
ขอคอร์ดเพราะๆหน่อย
เพลงไหนอะ
ไม่เอาเพลงเอาแบบคอร์ดเพราะๆวนเพราะๆ
อืม
เอาเอาฟิลเตอร์ออกยังไงอะ
ไปผมออกก่อนแล้วนะผมไปกินเย็นตาโฟก่อนแล้ว
เฮ้ย
มีคนหนี
เอาออกได้ไหมคะ
ข้าเก่งกันมากเลย ไปไปไป
เนี่ยออกหมดแล้วครับ
ไปกินเย็นตาโฟดีกว่าไป
เนี่ย
ผมก็บอกเลยผมก็ไม่ได้
น่ารักก็ยังน่ารักอยู่ดีค่ะ
เนี่ยฟิลเตอร์ออกหมดเกลี้ยงเลยก็จะเห็นหน้าลอกหน่อย
แต่ว่าหน้าไม่โทรมนะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้หลับ
No no อยากจะบอกฝันดี
เต็ม
ที่นี้
พี่หมี
ฉันได้พบเธอให้ฉันได้ใกล้เธอให้ฉันได้ โอ้ทำไมเธอน่ารัก น่ารักทำไมอยู่พา
โอ้โหมันเหม็นมากจริงนะ
เหม็น โคตรเหม็นนะ เหน็บกินขาผมเลยนะตอนนี้
อืม
พี่จะไปกินข้าวก่อนไหม
ได้ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปอุ่นข้าวกินแล้วก็ วันนี้ต้องประชุมกันนิดเดียวนิดเดียวเลย
ได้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 
อืมเราประชุมกันไม่ดึกอยู่ละ
ครับ
ทานข้าวเยอะๆนะคะ
เมื่อวานผมเห็นคุณตั้งใจทำงานตอนตีสี่ตีห้าผมดีใจจังเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม
ทำเพลงอุ้ยสามเพลงอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
อืมปุ้งปังปุ้งปัง
ใช่
ทำไมไม่นี่ฟาร์มฟาร์มฟาร์มเพลงอะไรวะฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
ปามปามปาม
ความรักเหรอ
ครับ
อ๋อกูก็ได้ยินผมผมก็ว่าผมก็แบบอยู่หน้าตู้มันตีสี่ตีห้าเออเอามันตั้งใจทำเพลงฟาร์มฟาร์ม มึงไม่ฟาร์มฟาร์มก่อนดิอันนี้คือเพลงอะไรอะ
<laughs> อ๋ออันนี้เพลงอันนี้เพลงเพลงใหม่เพลงใหม่ผมใช่ใช่
อ๋อ
เพลงใหม่เนี่ยที่กำเดี๋ยวเดี๋ยวจะปล่อย
ความหวังมาก
ใช่ปิดฟาร์มหลังบ้าน
อืมอืมอ๋อ
ใช่ ก็ปิดฟาร์มหลังป่าอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ ก็ฟาร์มก่อนแล้วก็ถึงจะแบบว่า จะมีของทรัพย์สินนะครับ
ครับอืมอ๋อ
ไม่ใช่
สอนให้คนตั้งใจ
อ้าว ไปแล้วใช่ไหมคะ เพลง อาร์ โอ วี มีด้วยเหรอพี่